เครื่อง POS POSMAC PM-S1 ครบจบทุกงานขายตอบโจทย์ทุกธุรกิจ สวัสดีครับ ผมไปจาก POSPOS นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวเครื่อง POS รุ่นใหม่นะครับที่ทาง POSPOS เราจำหน่าย นะครับโดยรุ่นที่จะเอามารีวิวในคลิปนี้นะครับจะเป็นเครื่อง POS ยี่ห้อ POSMAC นะครับโดยมีชื่อรุ่นว่า PM-S1 นะครับโดยรุ่นนี้นะครับตัว เอส วัน รุ่นนี้ทาง POSPOS เราเนี่ยจะจำหน่ายทั้งหมดสามโมเดลด้วยกันนะครับส่วนในคลิปนี้ผมเอามาโชว์สองโมเดลนะครับจะมีโมเดลอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลย สำหรับรุ่น PM-S1 นะครับที่ทางเราจำหน่ายนะครับทั้งสามโมเดลเนี่ยจุดที่เหมือนกันนะครับก็คือสเปคนะครับจะเหมือนกันดีไซน์จะเหมือนกันนะครับจุดที่แตกต่างกันเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของหน้าจอฝั่งลูกค้านะครับก็เริ่มจากตัวใหญ่ก่อนเลยนะครับรุ่นใหญ่สุดเนี่ยจอฝั่งลูกค้าจะเป็นขนาดใหญ่นะครับ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับซึ่งจะมีขนาดเท่ากับจอหลักที่เป็นจอฝั่งแคชเชียร์นะครับตัวรองลงมาเนี่ยจอฝั่งลูกค้าก็จะเล็กลงมานะครับจอฝั่งลูกค้าจะมีขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับจอหลักก็เท่ากันนะครับ สิบห้าจุดหก นิ้วแล้วก็โมเดลเล็กสุดนะครับก็จะเป็นแบบหนึ่งหน้าจอนะครับไม่มีจอฝั่งลูกค้านะครับก็จะเป็นจอหลักอย่างเดียวขนาดอยู่ที่ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับโดยตัวจอหลักของทั้งสามโมเดลนะครับจะเป็นจอแบบทัชสกรีนนะครับส่วนจอฝั่งลูกค้าเนี่ยจะไม่ใช่จอทัชสกรีนนะครับจะเป็นแบบ non touch นะครับจอธรรมดา เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยนะครับความสวยงามนะครับความคงทนของวัสดุที่ใช้นะครับตัว POSMAC PM-S1 นะครับรุ่นนี้นะครับ มาในโทนสีดำสนิทนะครับตัวดีไซน์เนี่ยผมว่าค่อนข้างสวยนะครับดูเป็น POS ที่ค่อนข้างจะทันสมัยครับดูดีไซน์สมัยใหม่ไม่ดูโบราณจนเกินไป ในส่วนของตัววัสดุเนี่ยเท่าที่ลองเล่นลองสัมผัสนะครับลองจับดูเนี่ยก็ดูแข็งแรงทนทานใช้ได้นะครับในส่วนของจอเนี่ยนะครับทั้งจอฝั่งลูกค้าแล้วก็จอฝั่งแคชเชียร์นะครับสามารถที่จะปรับระดับปรับองศานะครับตามมุมมองของผู้ใช้งานตามมุมมองของลูกค้าได้ นะครับเท่าที่ผมลองปรับดูเนี่ยปรับได้ค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่งส่วนตัวฐานนะครับตัวฐานด้านหน้าฐานเนี่ยสามารถที่จะเปิดฝาออกได้นะครับมันจะเป็นตัว service เอาไว้สำหรับยึดน็อตนะครับจะมีน็อตมาให้สองตัวสามารถที่จะยึดฐานเนี่ยเข้ากับตัว top โต๊ะได้นะครับเผื่อทางร้านค้าทางธุรกิจเนี่ยอยากให้ตัวเครื่อง POS เนี่ยแบบอยู่กับที่ไม่ขยับไปไหนนะครับก็สามารถที่จะยึดตัวน็อตนะครับยึดเครื่องเข้ากับตัว top โต๊ะได้นะครับ สำหรับด้านหลังเครื่องนะครับด้านหลังเครื่องเนี่ยมันก็สามารถที่จะเปิดฝาได้เช่นกันจะเป็นฝาสำหรับ service เอาไว้เก็บสายไฟนะครับเพื่อที่ เวลาใช้งานจริงสายไฟมันจะได้ดูไม่ระเกะระกะจนเกินไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสเปคตัวเครื่องกันบ้างนะครับก็ทั้งสามโมเดลที่ทาง POSPOS จำหน่ายสเปคเหมือนกันนะครับ รุ่นที่เราจำหน่ายเนี่ยสเปคก็จะเป็นตัวเริ่มจากระบบปฏิบัติการก่อนนะครับระบบปฏิบัติการเนี่ยก็จะเป็น Windows สิบ ไอ โอ ที License แท้มาให้นะครับส่วนตัว ซี พี ยู นะครับก็เหมือนกันทั้งสามรุ่นเลยจะเป็น Intel Processor เอ็น เก้าสิบเจ็ด นะครับ RAM เนี่ยให้มา แปด กิกะไบต์ นะครับส่วน Storage เนี่ยก็ให้มา สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับจะเป็นแบบ เอส เอส ดี สำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆนะครับก็รุ่น พี เอ็ม เอส วัน นะครับก็ทั้งสามโมเดลเลยเนี่ยมันจะมีพอร์ตการเชื่อมต่ออยู่ที่ใต้จอฝั่งที่เป็นจอหลักนะครับหรือว่าจอฝั่งแคชเชียร์ นะครับพอร์ตที่เป็นพอร์ตแลนมีมาให้นะครับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตต้องผ่านสายแลนนะครับรุ่นนี้ไม่มี Wi-Fi ให้นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากใช้ Wi-Fi เนี่ยสามารถที่จะไปหาซื้อ Wi-Fi เอ่อ ยู เอส บี Wi-Fi dongle มาต่อเพิ่มได้ นะครับผมแล้วก็พอร์ต ยู เอส บี มีมาให้สามพอร์ตนะครับส่วนพอร์ตการเชื่อมต่ออื่นๆก็มีมาให้ประมาณหนึ่งนะครับสามารถไปดูเพิ่มเติมได้ใน Data Sheet นะครับ และที่สำคัญนะครับเครื่อง POSMAC นะครับ พี เอ็ม เอส วัน รุ่นที่ทางเราจำหน่ายนะครับรองรับการใช้งานกับโปรแกรมขายหน้าร้าน POSPOS นะครับสามารถที่จะบริหารจัดการงานขายนะครับงานหลังบ้านงานสต็อกสินค้านะครับดูรายงานยอดขายนะครับทำเอกสารทำบัญชีนะครับและฟีเจอร์อื่นๆอีกมากมายนะครับรวมถึงรองรับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เสริมหลากหลายไม่ว่าจะเป็นลิ้นชักเก็บเงินอัตโนมัตินะครับเครื่องพิมพ์ใบเสร็จรับเงินเครื่องพิมพ์สติกเกอร์ label นะครับเครื่องสแกนบาร์โค้ดนะครับเครื่องชั่งสินค้าดิจิตอลนะครับและอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวเรียกได้ว่านะครับเครื่อง POS POSMAC พี เอ็ม เอส วัน นะครับรุ่นนี้นะครับจะช่วยให้งานขายนะครับเป็นเรื่องง่ายนะครับสามารถที่จะบริหารจัดการร้านได้อย่างคล่องตัว สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วสนใจสั่งซื้อสินค้านะครับก็สามารถที่จะติดต่อทีมงาน POSPOS ได้นะครับตามช่องทางดังต่อไปนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ